เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่เกม ARK Survival Umassoura นะครับ หรือว่าเกาะสวรรค์หันษานะครับผม ก็มีคนขอกันเข้ามามากมายครับว่าอยากจะให้มาเล่นเซิร์ฟนี้ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับเรียกได้ว่ากลับมาแบบอีเพิร์กันไปเลยทีเดียว โอ้ดูหน้าตาดิ ทรงผมนี่ไม่ค่อยเข้ารูปเท่าไหร่ แต่ความสวยก็ยังคงอยู่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะใช้เป็นไจแกโนซอรัสตัวนี้ดีกว่า แล้วก็เป่าให้เหยินตามมานะครับ ไปเหยินตามพี่มา ทรงผมก็อย่าไปสนใจมันครับ ต้องคราฟเป็นกรรไกรมาก่อน เดี๋ยวผมจะพาใจแกนตัวนี้นะครับไปอาละวาดแล้วก็เก็บเลเวลกันด้วยครับผม เดินหน้าลุยกันไป ไอตัวจิ๋วนี่กัดไปก่อน โอ้โห เป็นลูกของไอสามเขาตัวใหม่ ผมก็นึกว่าเป็นโดโด้นะครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วย แล้วก็บีเวอร์ตัวนี้ทำไมเหมือนมันจะเรืองแสงนะครับ นิดนึงเมื่อกี้ เดินหน้าลุยกันไป เดี๋ยวผมว่าผมฆ่าเป็นคอยาวตัวนี้ดีกว่ามั้ง กลับไปแงบทีเดียว โอ้โห ทีเดียวอยู่เลย ง่ายๆ สบายๆ ไล่คายหมดนะครับ ผมว่าต้นไม้บริเวณนี้นี่ มันเกิดเกิดหายหายอยู่นะเนี่ย เข้าไปเข้าไปเข้าไป ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปจับคนกันด้วยนะครับ ผมต้องการคนเพิ่มนั่นไงด้านหน้านี่เพียบเลยครับ โอเค เดี๋ยวพวกเราทุกตัว รออยู่ตรงนี้ก่อน เหมือนมันจะเป็นเผ่าเขียวนะครับ เดี๋ยวขอดูอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนดิ มีอะไรบ้าง มีเป็นธนูยาสลบนะครับ แล้วก็มี sniper ผมว่าผมใช้เป็นกล้องส่องทางไกลดูก่อนนะครับว่ามีคนเลเวลเท่าไหร่บ้าง อันนี้เป็นคนเลเวลสามสิบกว่าๆนะครับ ถ้าจำไม่ผิดกำลังตีกับคอยาวอยู่เลย แล้วก็กำลังลุมแก๊งบอนโต้อยู่ด้วยเนี่ย บอนโต้โดนลุมถึงสองตัวหรือเปล่า เฮ้ยตัวนี้ทำไมไม่ยอมช่วยเพื่อนวะเนี่ย โอเค ทีนี้ก็พร้อมลุยนะครับ ไอเหยินไม่ต้องตามแล้วเดี๋ยวก่อน ไอเหยินมันยังตามอยู่ stop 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 โอเค รอตรงนี้แหละ เฮ้ยมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว อุ้ยอุ้ยไวมากไวมากไวมาก มันไวเกินไปนี่ฆ่าไปก่อน อันนี้เป็นลูกสมุนมันนะครับ เราจะเอาแต่คนอย่างเดียว โอเค พร้อมไป ตัวนี้พี่ขอจัดไปก่อน สลบดีสลบดีเร็ว สลบยากอยู่นะครับ เรียบร้อยครับ สลบไปก่อนหนึ่งตัว ตัวต่อไปตัวนี้เลย เข้ามาเข้ามาเข้ามา ยิงไปยิงไป ล่วงไหมล่วงไหม จะเล่นกับพี่เหรอ เข้ามาเด็เข้ามาเด็ล่วงไปตัวที่สองนะครับ ส่วนไอ้พวกหมีก็เดี๋ยวเจอเป็นหอกไปดีกว่ามั้ง นี่เป็นลูกสมุนมานะครับ จิ้มไปจิ้มไป แรปเตอร์ตายไปก่อน ต่อด้วยหมีเลย เฮ้ยมีใครมาเป่าแบบว่าวิดวิว วิดวิวอะไรวิดวิวอะไร จิ้มไปดิ จิ้มไปดิเออ นี่ไงเหลือหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้ เสียบต่อเสียบต่อ โอเคกระเด็นไป เอาให้ตายไปเลย แล้วก็ไอตัวที่สลบอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นะครับ เฮ้ยตัวนี้มันตายแล้วนี่หว่า มันจะต้องมีตัวสลบอยู่ เดี๋ยวต้องหาก่อนหญ้านี่เยอะเหลือเกิน อันนี้ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวต้องให้เหยินเคลียร์ชุดนี้ก่อนไปเหยินพลังไฟตาย มันจะโดนเผาสีเขียวตายไปสองตัวดีกว่าเออทำไปทำมาไม่ได้ครับหญ้าเยอะไป ไม่แน่มันอาจจะตื่นเร็วก็ได้มั้งเมื่อกี้ผมว่าตรงนี้มีตัวหนึ่งอะ ตายไปแล้วมั้ง โอเค ตายไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับ ข้างหน้านี่เป็นตั๊กแตนเข้ามาเข้ามาเผาไปเหยิน โอเคได้เอาแค่นี้ก่อนมั้ง ถือว่าพลาดไปนะครับสำหรับชุดแรก ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว แล้วก็ตอนนี้กินเป็นเบอร์รี่ก่อนดีกว่ามั้ง ค่อนข้างจะหิวนิดนึงครับ กินไปกินไป โอเคทีนี้ก็ไปหาคนกันต่อเลยครับ ไม่ใช่อะไรที่หายากเท่าไหร่อย่าไปซีเรียสมัน พลาดแล้วก็มาเริ่มกันใหม่ เดี๋ยวรอบนี้มาทางด้านนี้นะครับ ใจแกนของเราตอนนี้ขอเพิ่มเป็น speed ดีกว่าโอเค เพิ่มได้ทีละนิดทีละหน่อยนี้มีการเหวี่ยงหัวด้วยโอ้โห โคตรเท่ไปข้างหน้านี่กัดไปกัดให้หมด เอาให้กระเด็นกันไปครับ มีสามเขานี่กำลังลุมตีกับตั๊กแตนอยู่ช่วยไหมช่วยไหม โอเค แล้วก็ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บของไว้ด้วยเลยครับ มีการล้างหมดนิดหน่อยบางทีอาจจะมีของที่บ้านหายไปนะครับ โอเคเอามาหมดเลย มีซีเมนต์มี silica pearl นะครับและ flower เก็บมาเก็บมา เรียบร้อย ทีนี้ตัวต่อไปที่เราจะฆ่าก็จะเป็นไจแกโนซอรัสตัวนี้นะครับเฮ้ยไม่ใช่ไจแกนดิมันจะเป็นไททันโนซอรัส แต่ว่าเหมือนจะมีการ bug กับพวกบีเวอร์อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห แรงขนาดนั้นเลยเหรอ เกือบตายเกือบตาย หลบก่อนหลบก่อน โอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย ใจแกนโดนกระทืบทีนี้กัดผมเลยครับ ไม่น่าจะโหดขนาดนั้นดีกว่า ไอเหยินไอเหยินเหยินลุยไปเหยินจัดการ ฆ่ามัน ไอเหยินไม่ยอมลุยวะเนี่ยลุยดิลุยดิ ทำไมทำไมไอเหยินนี่ไม่ลุยวะเฮ้ยโอ้ยสลบสลบโดยตัวอะไรวะ เดี๋ยวก่อนดิแสดงว่ามีคนมาอ๋อมีคนอยู่นะครับตรงนี้หนึ่งตัว ใช้เป็นโบล่าด้วย ไอเหยินช่วยหน่อยเหยินเร็ว มนุษย์ที่โคตรแสบ ไอเหยินก็วนอยู่ได้ไม่ยอมฆ่าสักทีนะครับเดี๋ยวรอตื่นก่อน เดี๋ยวจะได้จับคนในตัวนี้ไม่พลาดแน่นอน เดี๋ยวรอบนี้เอาตัวเดียวก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวพลาดโอเค raptor จัดไป raptor อุ้ยใจแกนตายนะครับโดนไททันโนซอรัสครับผมเลเวลร้อย แสดงว่าน่าจะเป็นไททันของ mod แน่นอนเลยครับพลังโหดขนาดนี้ ไอ้คนมานี่แลกกันแลกกันดิมา มาได้มาเออจัดไปจัดไปดีมากเหยิน โอ้โหทำไปมานี่ไอ้เหยินฆ่าคนไปด้วยให้เหยินลงจอดกันดีกว่ามั้ง passive stop ก่อนเหยิน stop ลงจอดลงจอดนี่ไงคนยังอยู่ โอเคตัวนี้พี่ขอพี่ขอเอง ไม่เท่าไหร่โอ้ไอเหยิน passive ก็ไม่ยอม passive ว่ะ จะให้จัดการไททันโนซอรัสก็ไม่ยอมลุยสักทีเนี่ย อะไรของมันนักหนาวะเนี่ยเดี๋ยวต้องมีล้างแค้นใจแกนตายเลย อุตส่าห์จับมาตั้งยากนะครับ รอแป๊บรอแป๊บ กินเบอร์รี่ก่อนกินเบอร์รี่ก่อน ลงมาดิเหยินลงมาดิเออลงจอดลงจอดวิสะบัดหางได้ด้วยนี่ตัวนี้ จริงด้วยครับมันมีพลังใหม่ครับผมแต่ว่าจับยังไงอันนี้ไม่รู้ครับ ถ้าจับด้วยลูกดอกได้นี่บอกได้เลยว่าโคตรเท่ ลองยิงลูกดอกดูดิ มีท่ากระทืบนะครับไอ้ท่ากระทืบนี่ปกติอยู่แล้ว แต่ปกติท่าสะบัดหางจะไม่มีครับแสดงว่า มันเรียนรู้ skill ของบอนโต้มา ยิงไปยิงไป ไม่รู้ว่าจะสลบหรือเปล่านะครับต้องลองดู เดี๋ยวขอยิงไปก่อน เฮ้ยหนีหรือเปล่าหนีหรือเปล่า ถ้าหนีแบบนี้ไม่แน่อาจจะสลบครับ จัดต่อเลยจัดต่อเลย ล่วงไหมล่วงไหม ล่วงเลยครับล่วงเลยครับใช่หรือเปล่า เฮ้ยโอเคครับไททันโนซอรัสตัวนี้นี่จับแบบยิงให้สลบได้ด้วย โคตรดีโคตรดีโคตรดี โอเคเลยโอเคเลย ส่วนอาหารการกินก็คาดว่าน่าจะเป็นเบอร์รี่นะครับ เจ๋งมากเจ๋งมาก เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เบอร์รี่เข้าไปเลยครับ เป็นครั้งแรกที่เราสามารถจับไททันโนซอรัสโดยไม่ต้องใช้สูตรได้ ผมก็ว่าแล้วทำไมมันโหดจังวะกระทืบใจแกเราเลือดก็เยอะนะครับแล้วก็ damage ก็เยอะไม่ตายด้วย เดี๋ยวมาดูค่าพลังของไททันโนซอรัสตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับ มีเลือดมาเดิมๆอยู่ที่ สองแสน นะครับ แปดหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบห้า เลยทีเดียวโอ้โห อลังการเกินไปไหมเนี่ย แล้วก็ดูเหมือนว่าจะตื่นง่ายด้วยนะครับ เมื่อกี้ที่เรายิงมันมานะผมก็ลืมดูค่าสลบนะครับค่าสลบของไอ้ตัวนี้นี่มีถึงสิบล้านกันไปเลยทีเดียวครับแต่ว่าเจอคอมพาโบนะครับลูกดอกอนิวนากิไปนี่สลบได้ครับถ้าเกิดว่าใครจับด้วยลูกดอกธรรมดาผมว่ายิงสิบปีก็ไม่หลับในตัวนี้โอ้โหค่าสลบมันเยอะเกินไปไหมเนี่ย damage อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะรุนแรงหรือเปล่า ต้องรอหลังจากที่เราจับมันได้อะ แต่อาจจะรอนานสักนิดนึงนะครับ โอเคงั้นเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวมันใกล้ๆจะหิวนะครับเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะครับผมเอาเลยครับสรุปเลยก็คือว่าไอ้ตัวนี้นะครับไม่สามารถที่จะจับโดยการป้อนอาหารได้ครับพอเวลามันสลบก็ให้เราไป craft ที่ขี่มานะครับแล้วก็ให้เราทำการใส่ที่ขี่เข้าไปได้เลยครับแบบนี้ครับ โอเคนี่ไงจะเป็นการ tame มันนะครับ ก็คือวิธีจับก็จะเหมือนกับไอตัวปกตินั่นแหละเรียบร้อยครับเราจับมันได้แล้ว โอเคทีนี้ก็เดี๋ยวขึ้นขี่กันเลยนะครับ แล้วก็เป่าให้เหยินตามมาด้วยดิหรือว่าจะเอาไอเหยินไปจอดด้านบนดี จอดได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับต้องลองดู ไปเหยินไปอยู่ด้านบนเลย อ่าโอเคเรียบร้อยครับ อยู่ได้ไหมอยู่ได้ไหม กลัวว่ามันจะหล่นซะก่อนเลยดิ น่าจะหล่นนะครับโอเคทำไปทำมาก็อยู่ไม่ได้ ไปทีนี้ก็ขี่กันเลยเอาเฮ้ย ดันมาสำรวจอีกอ๋อยังไม่ตื่นนี่หว่าเดี๋ยวต้องรอตื่นกันนะครับค่อนข้างจะตื่นง่ายอยู่ แล้วก็ไอเบอร์รี่นี่ก็ใส่ไว้เลยนะครับ แต่ที่ผมกลัวก็คือว่าถ้าเกิดเป็นตัวปกตินะครับ มันจะไม่ยอมกินอาหารแล้วก็พอสักพักหนึ่งมันจะตายนะครับ ตัวนี้จะกินอาหารได้หรือเปล่าเนี่ยลองกินดูได้ขึ้นไหม ค่าอาหารมันก็ปกติดีนี่หว่า แต่ว่ามันยังขึ้นหิวอยู่นะครับ สงสัยไม่น่าจะหายมั้งเนี่ย โอเคไม่เป็นไร เลือดมานะครับหลังจากที่เราจับได้ก็อยู่ที่ สองแสนนะครับ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ damage อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดแล้วก็ทุกๆอย่างนะครับอัพได้หมดเลยอันนี้แหละที่ผมต้องการโอ้โห อย่างนี้มันก็โหดแน่นอนเลยดิ เอา stamina ไปอีกนะครับ เอาไปที่ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับตอนนี้ แล้วก็ damage นี่เดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่าผมว่าลองทดสอบ damage ขั้นแรกดูก่อนนะครับว่าจะสูญเสียเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวพิมพ์ dummy ไปดูนะครับเรา craft dummy มาลองก่อน ไม่เคยลอง test สักทีนึงแบบจริงๆจังๆนะครับตอนนี้ขาดเป็นแทส โอเคเดี๋ยวไปเก็บแทสแป๊บ ถือว่าเป็นการมาเล่นนะครับที่ค่อนข้างจะโชคดีอยู่วันนี้ ได้จับตัวที่ผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะจับมันนะครับ โอเคเฮ้ยเฮ้ยกระทืบอะไรเนี่ยกระทืบคนเหรอ มีบีเวอร์ตายไหมครับ จัดการจัดการ กระทืบไปโอ้ raptor raptor มา น่าจะไหวอยู่อุ้ยเป็น alpha Utah raptor นะครับ นี่ขนาดเจอค่าพลังเดิมๆนี่ก็น็อกเอาท์ไปแล้วแบบง่ายดาย โอเคตอนนี้ dummy พร้อมนะครับ อีกนิดเดียวก็จะได้รู้แล้วว่า damage มันรุนแรงขนาดไหน จุดที่จะวาง dummy ก็ขอเป็นฝั่งนี้ดีกว่านะครับ โอเควางลงไป เรียบร้อยทุกอย่างพร้อมไป ไปลุยกัน เวลาขึ้นมายืนนี่แทบจะมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ กดคลิกซ้ายนะครับเป็นการสะบัดหางนะครับ damage อยู่ที่หกร้อยหนึ่งแต่ว่าแรงอยู่ การคลิกขวาถ้ากระทืบก็อยู่ที่หกร้อยหนึ่งนะครับ โอเคทีนี้ก็เดี๋ยวอัด damage ไปเลยครับ เพิ่ม damage ไป ดูเหมือนว่ามันจะกินเป็นเบอร์รี่นะครับ เบอร์รี่ค่อยๆหายไปทีละลูกสองลูกเนี่ย damage ผมจะลองที่ สามพัน ดูก่อนนะครับ โอเคตอนนี้มาหยุดอยู่ที่ สามพัน กับ ยี่สิบห้า แล้วก็ที่เหลือเป็น speed นะครับ speed มาที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด การกด C คืออะไร กด C เป็นการใช้ขาหลังนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะตีกับไอ้สองตัวด้านหน้านี่จะไหวหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวจะเอาไว้ก่อนนะครับไม่อยากจะบวกตอนนี้ โอ้โหไททันเยอะมาก ไททันทำไปทำมานี่มีเป็นสิบตัวเลย เอาเป็นตัวธรรมดาพวกนี้ก็ได้ เดี๋ยวเจอตีนน้องเจอตีน จัดตีนไปนี่ เจอบาทาด้านหน้าเจอหางสะบัดหางกระจุยเรียบร้อยตายหมดมึง ไอชุดด้านนู้นต่อเลย เฮ้ยเหมือนจะมีตัวไปตีคอยาวแล้วหรือเปล่าเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดตัวนั้นคอยาวเรานะครับ กำลังจะตายแล้วด้วยดิเฮ้ย มานี่ก่อนมานี่ก่อน ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปช่วยทันหรือเปล่านะครับ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าทำคอยาวพี่จัดไปจัดไปสะบัดหางเลยครับต้องช่วยก่อนต้องช่วยก่อนเร็ว ลุมมาเลยลุมมาเลยโจมตีโจมตี อัด damage ไปอีก damage ไม่น่าจะพอครับตอนนี้มา สามพันหกร้อยเก้า กระทืบต่อกระทืบต่อเร็ว ไม่ตายด้วยโคตรเหนียว แต่คอยาวเราก็ถือว่าเหนียวอยู่นะครับโอ้โหคอยาวเราตายแน่นอน ไททันตอนนี้ก็ใกล้ตายนะครับ ทันไหมทันไหมเร็ว เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยสะบัดหางไป สู้มันสู้มันสู้มันเออได้อยู่ได้อยู่ครับไหวอยู่ มันหนีนะครับอย่าหนีอย่าหนี เจอตีนเจอตีนแลกตีนก็ได้ปะสะบัดหางเอาให้ตายนี่ตายไปพร้อมกันเลยครับเลเวลแปด โอ้สุดยอดสุดยอด จัดว่าโหดอยู่นะครับตัวนี้ โอเคที่เหลือก็ damage ไปเลยว่ะ ผมว่า damage ประมาณหลักร้อยหลักพันของมันนี่ถ้าเทียบกับตัวอื่นก็อยู่ประมาณหลักแสนนะครับ เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเลือดมันมีมาทั้งหมด สองแสนกว่าๆนะครับเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย อะไรอยู่ข้างล่างดีโลเหรอจัดไปดิเดินหน้าเวลกันต่อเลยดีกว่า ข้างหน้านี่เดี๋ยวเจอตีนหลังดูดิ จับตีนหลังไปนี่ตายสองโอเค ถือว่าเป็นตัวที่อาละวาดมันนะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปก็ไล่โค่นบีเวอร์กันดีกว่ามั้งเนี่ย ฆ่าบีเวอร์ให้หมดเลยด้านหน้าเจอหางไป ฟาดไปหนึ่งทีตายห้าใช่ไหมน่าจะประมาณห้าตัวครับ ชุดด้านหน้าอีกชุดหนึ่ง จัดไปเด้จัดไปเด้โอ้โห ตายยกจอสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวไอ้ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ครับคอยาว น่าจะเป็นคู่รักกันมั้งเนี่ยอย่างนี้มันต้องเจอบาทา บาทาลูกทัดไปตายทีเดียวอยู่ สะบัดหางต่อสะบัดหางต่อ เรียบร้อยครับขนาดนกนี่อยู่บนอากาศก็ยังโดนได้ครับผมไอ้พวกตัวธรรมดาตอนนี้นี่ก็แค่วิ่งผ่านก็ตายเลยครับ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนี่ก้อนหินก้อนใหญ่ๆยังแตกเลยนะครับผมโอ้โห ไม่มีอะไรหยุดเขาอยู่จริงๆครับตัวนี้ มากระทืบคอยาวนี่ พอกระทืบนี่ร่างกายก็แหลกสลายไปด้วยเลยเว้ยเฮ้ย ดีอยู่ดีอยู่ไม่ต้องมาแบบติดเนื้อติดหนังกันอยู่นะครับด้านในหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวเจอไป ฟาดหางต่อเลย ไม่สามารถฟาร์มบันไดได้เลยนะครับ เป็นสายแห่งการรบแบบแท้จริง วิ่งเหยียบไปวิ่งเหยียบไป เหยียบบีเวอร์เหยียบบีเวอร์เหยียบบีเวอร์ โอ้มีติดเหมือนกันว่ะติดอะไรวะเนี่ยติดอะไรวะเนี่ยสะบัดไปสะบัดไป เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม ยังเดินต่อไม่ได้ว่ะเหมือนจะติดอะไรสักอย่างนึงครับตรงนี้ ไปไม่ได้ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ก็ไม่ไปก็ได้วะไม่ง้อ มาด้านนี้ต่อเลย แล้วก็เดี๋ยวไอ้เคลียร์ชุดด้านหน้านี้ดีกว่าเมื่อกี้เราไม่กล้าฆ่ามันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมรู้แล้วว่าเราสามารถที่จะสู้กับมันได้แบบสบายๆครับผม เพิ่ม damage ไป damage นี่ขึ้นน้อยมากอะ โอเคไปลุยต่อฟาดหางไปเข้ามาเลย สองลุมหนึ่งก็ได้ จัดตีนต่อจัดตีนต่อ เดินหน้ามาเดินหน้ามาเจอตีนต่อไปโอ้โหโคตรแรงครับตอนนี้แรงขึ้นเยอะเลยกระทืบไปกระทืบไป ตอนนี้ตัวแรกนี่ถึงกับหนี ไม่ให้หนีไม่ให้หนีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มีขึ้นรูปนาฬิกาทรายด้วยนะครับ มานี่มานี่มานี่ โหแป๊บเดียวรีเลือดเต็มแล้วว่ะโอ้โห ห้ามให้มันหนีดิ มันหนีไปไม่ถึงห้าวินะครับเลือดเต็มเหมือนเดิม จัดตีนจัดตีน แล้วก็ต่อด้วยหางเลย รอบนี้ต้องตามรอบนี้ต้องตามฟาดไปครับ damage เราอยู่ที่ หมื่นห้าพัน เลยครับตอนนี้ตีต่อเรียบร้อยไป โอเค เดี๋ยวมาฆ่าตัวนี้ด้วยเลย กำลังยืนรออยู่พอดีใช่ไหมฟาดไปฟาดไป โดนอยู่หรือเปล่าเนี่ย น่าจะโดนอยู่ครับ แต่สงสัยว่ามันน่าจะติดบั๊กอยู่ ตีต่อตีต่อตีต่อไป อีกนิดเดียว อีกสักหนึ่งทีดีโลตายไปก่อน ไททันยังไม่ตายนะครับนี่เรียบร้อยเลเวลสิบหก ไอตัวที่เราจับมานี่ถือว่าโชคดีอยู่ได้ตั้งเลเวลหนึ่งร้อยนะครับ โอ้ทำไปทำมานี่ก็มาเกิดอยู่เรื่อยๆเนี่ยไม่มีวันหมดวันสิ้นสักทีครับ โอเคสำหรับไททันตัวนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้นี้ก่อน ผมว่าลำดับต่อไปเดี๋ยวผมจะลองเป็นพลังไอเหยินดูนะครับ ว่าไอเหยินนี่จะสามารถฆ่าไททันพันใหม่นะทีเดียวตายหรือเปล่า raptor raptor มานี่มานี่มามานี่มาสับไป ตอนแรกว่าจะจับคนทำไมทำมานี่ ไม่ได้จับนะครับ มาจับไอตัวนี้ได้แทน แต่ผมว่าจับไอตัวนี้ดีกว่าคนเพราะว่าคนนี่มันหาง่ายกว่านะครับแล้วก็จับง่ายด้วยกัดไปกัดไปเหยิน ลำดับต่อไปก็มาเคลียร์ทางด้านนี้ เผาไปเผาไปเผาให้หมดเลยไททันต่อเลยจัดไปหนึ่งทีเป็นไงโอ้โห ไอเหยินก็ฆ่าไม่ได้ว่ะ แสดงว่าเลือดเยอะจริงนะครับ เผาต่อเผาต่อเผาต่อ ตอนนี้ผมค่อนข้างมั่นใจที่ว่า damage ของไททันนะครับพอๆกับไอเหยิน เดี๋ยวลองให้เหยิน test ดูดิ dummy พังไปหรือยังเนี่ย เมื่อกี้ก็น่าจะพังไปแล้วมั้ง เพราะว่าเราตีกับไททันไปนะครับโอเคไม่เป็นไร แต่ผมจำได้ว่าไอเหยินนี่ damage มันอยู่ประมาณหลักแสนนะครับผม โอเคครับถ้างั้นก็ทีนี้ลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาหาจับคนกันเลยดีกว่านะครับรู้สึกว่าด้านล่างนี้จะมีอยู่หนึ่งตัวนะครับ มากับแก๊งอะไรเนี่ยเฮ้ยไอตัวนี้มันเป็นเมกาโลซอรัสนี่หว่า มาด้วยเหรอมาด้วยเหรอ เฮ้ยคนตัวนี้ท่าทางจะโหดนะครับ เอาไอตัวนี้แหละเจ๋งดี เอาทีละตัวดีกว่ามีปืนมาด้วยโอ้ย ใส่เกราะอย่างเจ๋งเลยจับได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ยิงไปก่อนยิงไปก่อน จับได้ไม่ได้ไม่สนใจจัดไปครับสลบไปแล้วโอเค เดี๋ยวทีนี้ก็ใส่เป็นเนื้อย่างนะครับ เนื้อย่างเราอยู่ไหนเนี่ยอย่าบอกนะว่าลืมทำ ไม่แน่อาจจะหายจากการล้างหมดก็ได้ครับ ใส่ kibble ไปดิกิน kibble แทนได้ไหม ไม่น่าจะได้มั้งโอ้โหยังมาอีกนี่หว่าโอ้โห มีลูกระเบิดมาด้วย เดี๋ยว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 อย่าพึ่ง จัดการลูกพี่มันก่อน บังอาจใช้ปืนนี่เข้าหัวไปสลบไปเลยครับ เหลือแต่เมกาโลซอรัสตัวนี้ ฆ่าไปฆ่าไป ไม่น่ายากเท่าไหร่ ให้เหยินลุยเลยดีกว่ามั้งเหยินเร็ว กัดไปกัดไป โอเคเมกาโลซอรัสตายไปก่อนนะครับ ส่วนคนก็เมื่อกี้อยู่แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวถ้าหาไม่เจอก็ค่อยปิดหญ้านะครับไม่เป็นไร ตอนนี้ผมต้องการเป็นแคมป์ไฟก่อน เอาแคมป์ไฟมาทั้งหมด สามสี่ อันก็แล้วกันนะครับ โอเค บอกสามสี่อันนี้จัดมาห้าเลย วางไปวางไป ย่างเนื้อกันครับ เนื้อก็ใช้ในการจับคนนะครับเนื้อธรรมดาไม่ได้ต้องใช้เป็นเนื้อย่างนะครับผม โอเคอีกสองอัน วางไปวางไป อันนี้อันสุดท้ายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่ไม้ไปด้วย ไม้ก็พิมพ์วูดไปเลยดีกว่ามั้ย โอเคมีอยู่พันกว่าๆนะครับ ใส่ไม้เข้าไปแล้วก็ต่อด้วยเนื้อเลย เนื้อก็เป็นเนื้อน่องย่างก็ได้มั้ง โอเคย่างเอาไว้ครับ แล้วก็อันนี้ต่อเลย ใส่ไม้เข้าไป ต่อด้วยเนื้อ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหมันตื่นแล้วนะครับแป๊บเดียวเองตื่นแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งมันเรียกนกได้ด้วยดีกว่ายิงต่อยิงต่อเร็วหลับต่อไปดิหลับต่อไปจัดต่อ ตื่นมาทั้งคู่เลยนะครับ ต้องยิงให้สลบก่อนโอ้โหโหดว่ะโหดว่ะ จัดให้ล่วงจัดให้ล่วง รอแป๊บรอแป๊บไม่รีบไม่รีบโอเคคนหลับไปแล้วนะครับอุ้ยเมกาโลซอรัสนี่กัดแรงว่ะ เหยินช่วยก่อนแล้วเหยิน เหมือนคล้ายๆว่าแคมป์ไฟจะพังหมดเลยนะครับ เป็นไงบ้างเนี่ยเนื้อน่องเมื่อกี้ ได้มาสักอันไหมโอ้โหได้มาอันเดียวอันเดียวนี่จะจับได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ทันจะได้ย่างนะครับพังหมดเลย มันตื่นไวเกินไป เอาไอ้ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวทีนี้ก็ใส่เป็นเนื้อน่องมาเลยนะครับตอนนี้ผมก็ใส่ยาเขียวให้กับมันแล้วนะครับทีนี้ก็เราจะมาย่างกันใหม่แบบสดๆเลยนะครับ น่าจะทันอยู่มั้ง จัดไม้นะครับแล้วก็ต่อด้วยเนื้อน่อง พิมพ์คำว่าพลามไหมครับเอาเนื้อน่องลืมเก็บมาอีกนี่หว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เนื้อน่องอยู่ในนี้ แล้วก็ใส่เนื้อน่องเข้าไปในนี้ครับย่างใหม่ย่างใหม่เฮ้ยมันตื่นแล้วมันตื่นแล้วตัวหนึ่ง โอเคโอเค เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ผมจะฆ่ามันเลยครับฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ไม่ได้ไม่ได้ไปบวกไม่ได้ครับต้องเจอมังกรขึ้นขี่ขึ้นขี่กัดไป ได้อยู่ได้อยู่เอาให้ตายนี่เรียบร้อย จับตัวเดียวพอ โลภมากเดี๋ยวลาภหาย นี่เหมือนมันจะคล้ายๆกับเสื้อผ้ามันแตกขาดไปแล้วนะครับ ใส่ยาเขียวใส่ยาเขียว โอเค เดี๋ยวน้องเป็นไงบ้างโอ้ได้มาอีกหนึ่ง หนึ่งอันไม่พอครับ ต้องการประมาณสองอันก็จับได้แล้วครับตัวนี้ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว รอก่อนรอก่อน ไม่น่ายากเท่าไหร่ค่าหิวตอนนี้ก็ได้เลยครับ เหลือแค่รอเนื้ออย่างเดียว โอเคเนื้อพอนะครับ รอบนี้จับได้แน่นอน เป็นมือปืนเราครับตัวนี้โอเคใส่เข้าไป ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เรียบร้อยครับผม เราได้มือปืนนะครับเป็นไอรอนแมน แล้วก็เป็นเพศหญิงด้วย ใส่ชุดสีเหลืองอลามเลยทีเดียวเออเจ๋งว่ะเลเวลสิบนะครับตอนนี้ อุ้ยเลือดมาแปดร้อยสี่สิบจัดการเลยจัดการเลย ตื่นมานี่ก็ได้ลุยกันเลยทีเดียวอุ้ยอีแรงอีแรงยักษ์ เอามันก็ไม่ได้ยักษ์นี่หว่าทำไมรู้สึกว่าตัวใหญ่ยังวะเนี่ย ฆ่าไปฆ่าไปฆ่าไป เป็นเผ่าสีส้มนะครับ กระหน่ำไปเพิ่ม damage รัวๆ ผมว่าลูกกระสุนมันไม่น่าจะมีวันหมดนะเนี่ยตัวนี้ เรียบร้อยครับ ยิงกระหน่ำไปยิงกระหน่ำไป มึงยิงโดนมั้งหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหเห็นกระหน่ำตั้งนานแล้ว ไม่มีแบบว่านกเลือดออกเลยครับแสดงว่ายิงไม่โดนแน่นอน ไม่โดนก็ฆ่าไปครับเสร็จไอ้เหยิน คีบคนได้หรือเปล่าเนี่ยไอ้เหยิน ลองคีบคนดูได้คีบมา คีบได้ไหม เหมือนมันจะคีบคนไม่ได้นะครับ โอเคคีบไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แล้วมึงยิงอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย มันไม่มีใครแล้วนะ บ้าเลยครับตัวละครเรา โอเคเนื้อน่องย่างตอนนี้ได้มาสี่ เดี๋ยวผมว่าเราไปหาจับอีกสักตัวหนึ่งดีกว่านะครับสำหรับคน ไอ้ตัวนี้ก็ปล่อยให้มันบ้างนี่แหละ ให้มันคุมพื้นที่ไป เดี๋ยวลำดับต่อไปจะมาหาบริเวณเมืองหิมะนะครับ มีไหมมีไหม ข้างหน้าตรงนี้ยังไม่เจอนะครับ ไม่เจอก็ไปกันต่อ มังกรน้ำแข็งตัวนี้เป็นมะลิ ไม่มีคนเลยเหรอ จริงๆแล้วปกติตรงนี้ก็จะมีคนเยอะอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าตรงนี้ไม่มีก็เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันดีกว่ามั้ง ด้านบนน่าจะพอหาได้อยู่ มีไหมมีไหม ข้างบนนี้ไม่มีเลย มีแต่พวกตั๊กแตนนะครับโอ้โหแล้วก็พลังไฟแล้วเมื่อกี้ดันไปโดนแบบลูกคอยาวไปด้วยเลย ไม่ได้ตั้งใจนี่ครับ หาต่อหาต่อ คนมีไหมเนี่ย ไม่มีเลย ทำไปทำมานี่หาคนไม่ได้ครับได้แค่นั้นแหละไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเก็บ airdrop ตรงนี้ก่อน โอเคขอให้มีของดีด้วย โอ้ดีอยู่ดีอยู่ใช้ได้นะครับ ถือว่าเจ๋งเลยทีเดียว คิดว่าสำหรับใน part นี้นะครับในการจับคนก็น่าจะเพียงพอแล้วครับเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปจัดศึกมันๆท้ายคลิปนะครับให้กับไททันกันเลยดีกว่านะครับผมเอาละครับและนี่คือแมตช์แรกนะครับทีเร็กซ์เลเวล ห้าพัน นะครับจำนวน ห้าสิบ ตัวปะทะกับไททันโนสลัดนะครับผมโอเคสะบัดหางไปก่อนเป็นไงโอ้ยไม่ตายด้วยแล้วก็กัดแบบกระหน่ำ summer sale นะครับ จัดตีนไปจัดตีนไปกระทืบมันแล้ว เสียงนี่แบบ combo รัวๆ combo รัวๆกระทืบไปเออมีตายครับแต่ไม่ปิวทำไมไม่ยอมปิวโอ้โห นี่ถ้าเกิดว่าปิวนี่จะมันกว่านี้นะครับเรียบร้อยครับห้าสิบตัวเลเวล ห้าพัน ภายในพริบตานะครับ จริงๆจะเรียกเลเวล หนึ่งหมื่น แต่ว่า เลเวลเรายังไม่ตันทีไงก็เลยจัดเบาๆไปก่อนตัวอะไรกัดตีนกูอีกเนี่ย จัดไปที่ raptor โอ้โหมันโคตรใจถึงเลยนะเนี่ย ค่าประสบการณ์ตอนนี้คิดว่าเลเวลเราน่าจะตันเลยครับเดี๋ยวลำดับต่อไปก็เพิ่มเป็นเลือดไปเลยนะครับ อัดเลือดไปโอ้โหน่าเสียดายว่าการอัพค่า stat นี่จะขึ้นน้อยไปนิดนึงครับ ทำให้อาจจะเสียเปรียบตัวอื่นที่มีเลือดหลักล้านนะครับ โอเค อัด damage ไม่ใช่ damage อัดเลือดไปครับขอล้านหนึ่งถึงหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าจะถึงตอนนี้เลเวลเราตันนะครับก็ได้เลือดมาที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่น นะครับ สี่พันสามร้อยเก้าสิบสอง ส่วน damage ก็ยังคงอยู่ที่ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ โอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวเราไปลุยกันแมตช์ที่สองต่อเลยครับเอาละครับด้วยนี่คือแมตช์ต่อไปนะครับไจแกนโนซอรัสเลเวล หนึ่งหมื่น นะครับจำนวนห้าตัวปะทะกับไททันโนซอรัสนะครับผมโอ้โหกัดโคแรงกัดโคแรงแล้วกระทืบไปกระทืบไปจะตายก่อนหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห ไม่ไหวนี่ครับ ทำไปทำมานี่ไม่สามารถที่จะสู้กับใจแกนเลเวล หนึ่งหมื่น ไปได้ครับผมไม่น่าเชื่อเลยโอเคครับสรุปเลยก็คือว่าไททันของเรานะครับไม่สามารถที่จะสู้กับไจแกนโนซอรัสนะครับเลเวล หนึ่งหมื่น แค่ห้าตัวเท่านั้นเองครับไม่น่าเชื่อครับผมก็เลยพ่ายแพ้ไปแบบราบคาบนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับผมทำการ save เอาไว้แล้วครับ part หน้าก็ยังคงอยู่ดีนะครับเหมือนเดิมโอเคครับผมก็เอาเป็นว่าไงใน part นี้นะครับเราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ